สวัสดีค่ะในส่วนของบทที่สองนะคะเทคนิคกลวิธีการเล่นเฉพาะตำแหน่งนะคะในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของนะคะเทคนิคนะคะการฝึกทักษะในส่วนของทักษะการป้องกันนั่นเองนะคะ ทักษะการป้องกันก็เป็นอีกหนึ่งทักษะหนึ่งนะคะที่มีความจำเป็นนะคะในการเล่นกีฬาบาสเกตบอลแล้วก็การแข่งขันบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ ที่เรามาดูกันค่ะว่าเราสามารถทำการฝึกในรูปแบบใดได้บ้างแล้วการป้องกันควรที่จะยืนในลักษณะไหนถ้าบอลอยู่ใกล้เราหรือไกลเรานั่นเองนะคะ เทคนิคการป้องกันนะคะในตัวของกีฬาบาสเกตบอลลักษณะของผู้ป้องกันนะคะจะมีการเคลื่อนที่ป้องกันผู้ที่เลี้ยงบอลนะคะโดยการเคลื่อนที่แบบสไลด์นะคะโดยที่จะพยายามใช้มือด้านเดียวกับการป้องกันการเลี้ยงลูกบอลนะคะของฝ่ายตรงข้ามเพื่อรบกวนการเลี้ยงบอลนั่นเองนะคะเพื่อสร้างความกังวลนะคะของคนครอบครองบอล และยังทำหน้าที่นะคะทำให้ผู้เลี้ยงบอลนะคะหรือผู้ครอบครองบอลนั้นพลาดโอกาสในการส่งบอลที่ดีอีกด้วยสิ่งสำคัญนะคะนอกจากนี้ผู้เลี้ยงบอลนะคะเมื่อสิ้นสุดการเลี้ยงบอลแล้วเนี่ยนะคะผู้ป้องกันหรือคนป้องกันเนี่ยสามารถเข้าไปประชิดตัวหรือป้องกันในลักษณะ ใกล้ตัวของผู้ที่เคยครอบครองบอลได้นะคะเมื่อที่คนเลี้ยงบอลส่งไปแล้วนะคะคนป้องกันก็สามารถประชิดปิดตัวไม่ให้รับบอลอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะคะจากรูปภาพนะคะ อันนี้คือคนป้องกันนะคะสีแดงคือคนป้องกันทั้งรูปซ้ายและรูปขวา นะคะ ถัดมานะคะคนที่ครอบครองบอลนะคะที่เป็นกรอบสีเหลือง นะคะหรือคนเลี้ยงบอลนั่นเอง ถ้าเมื่อใดนะคะคนที่เลี้ยงบอลส่งบอลออกไปให้เพื่อนด้านข้างนะคะส่งบอลไปให้เพื่อนด้านข้างคนป้องกันสามารถเคลื่อนที่นะคะเข้ามาประชิดหรือปิดตัวเพื่อไม่ให้รับบอลอีกครั้งก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็น ลักษณะของการป้องกันนะคะ ในลักษณะในลักษณะของการป้องกันนะคะคนที่ป้องกันอยู่ใกล้ลูกบอลนะคะ อันนี้ขออนุญาตอันนี้คือคนที่ครอบครองบอล นะคะสีเหลืองเนาะคนครอบครองบอลถัดมาค่ะสีแดงนะคะสีแดงกรอบแดงทั้งหมดอันนี้คือ คน ที่กำลังจะรับลูกบาสเกตบอลจากทีมเดียวกันนะคะแล้วชุดสีดำนะคะที่ชี้ลงไปที่ลูกศรชี้อันนี้คือคนป้องกัน การป้องกันของคนที่ไม่มีบอลนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ลูกบอลนั้น คนป้องกันเนี่ยจะต้องก้าวเท้าด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้กับลูกบอลยื่นออกมาด้านหน้า ถ้าจากรูปภาพที่มองเห็นคือเท้าขวา เมื่อเราก้าวเท้าขวามือที่ทำการยกแล้วก็ป้องกันนะคะ หรือปัดบอลเพื่อสกัดกั้นให้ผู้ที่ส่งบอลนะคะ ส่งมาให้เพื่อนได้ยากนะคะ ก็คือเราก็ต้องยกมือขวาตามรูปภาพ แต่ถ้านะคะ แต่ถ้าบอลอยู่เฉียงไปทางตรงนี้นะคะ ตามรูปที่วาด คนป้องกันก็จะเคลื่อนที่มาปิดทางด้านซ้ายนะคะ เท้าที่ก้าวออกมาคือเท้าซ้าย มือที่ยกคือมือซ้ายนั่นเอง อันนี้เป็นลักษณะของการป้องกันของคนที่อยู่ใกล้คนที่ครอบครองบอลหรือใกล้ลูกบอลนั่นเองนะคะ ถัดมาเป็นลักษณะของการป้องกดป้องกันนะคะ ของคนที่อยู่ไกลบอลนะคะ กรอบสีแดง คือเอ่อ คนที่ครอบครองบอลอยู่นะคะ แล้วก็กรอบสีเขียว นะคะ ก็คือ คนที่กำลังจะรับบอล สีขาวคือทีมบุกนะคะ สีขาวคือทีมบุก สีดำนะคะ คือทีมป้องกัน ทักษะของการป้องกันของคนที่ไม่ได้ครอบครองบอลนะคะ เราก็จะดูในกรอบนี้แทนนะคะและอันนี้เนาะนะคะ และตำแหน่งที่อยู่ไกลบอล ผู้ป้องกันสามารถเคลื่อนตัวอยู่ห่างจากผู้ต่อสู้ได้นะคะ เว้นระยะห่างนะคะ ระหว่าง คนป้องกันนะคะ ซึ่งสายตานะคะ จะต้องดูทั้งสองด้าน ทั้งคนที่เราป้องกันแล้วก็คนที่ครอบครองบอลด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะของการมองเห็นนะคะ ก็คือต้องมองเห็นได้ทั้งผู้ที่ทำการป้องกันแล้วก็ผู้ที่ครอบครองบอลนั่นเองนะคะ ลักษณะของการเคลื่อนที่นะคะ ก็จะเคลื่อนที่ออกจาก ออกห่างจากฝ่ายรุกนะคะ ของคนป้องกันนะคะ ก็คือเว้นระยะห่างเว้นช่องไฟนะคะ สามารถตัดบอลได้ในกรณีที่ คนที่ครอบครองบอลนะคะ คนที่ครอบครองบอลคนนี้นะคะ พยายามจะส่งบอลมาให้ ทีมเดียวกัน คนป้องกันคนนี้สามารถเคลื่อนที่นะคะ มาปัดบอลได้ หรือคนที่ครอบครองบอลอยู่เลี้ยงลุยเข้าไปเพื่อทำการเลย์อัพ คนป้องกันนะคะ คนป้องกันที่ไม่ ไม่มีลูกบอลในคู่ของเรานะคะ ก็สามารถคนนี้นะคะ สามารถเคลื่อนที่มาช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาค่ะ การป้องกันนะคะ ผู้เล่นที่อยู่ไกลห่วง เอ่อ ใกล้ห่วงประตูนะคะ ในเกมบาสเกตบอลนะคะ ก็ลักษณะของการป้องกันผู้เล่นที่อยู่ใกล้ห่วงนะคะ หรือการป้องกันในตำแหน่งของผู้แย่งบอลนะคะ ผู้ป้องกันจะต้องป้องกันโดย ขวางทิศทางบอลนะคะของผู้ที่รับลูกบอลทุกทิศทาง เราจะทำได้ด้วยสามลักษณะนะคะ ก็คือการป้องกันทางด้านหลังนะคะ การป้องกันทางด้านหน้าของฝ่ายรุก แล้วก็การป้องกันทางด้านข้างนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในสามลักษณะนี้มันทำได้ด้วยวิธีไหนนะคะ ลักษณะของการป้องกันทางด้านหลังนะคะของฝ่ายรุกนะคะ จากรูปภาพอันนี้เนาะนะคะ นี่ป้องกันทางฝ่ายรุกอยู่ด้านหลัง ในลักษณะของการป้องกันนะคะ ทางด้านหลังของผู้เล่นฝ่ายรุกนะคะ เพื่อความพร้อมในการสกัดเส้นทางสู่ห่วงประตูทันทีที่ฝ่ายรุกได้รับบอลนะคะ ส่วนมากในลักษณะของการป้องกันในลักษณะนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นเซนเตอร์นะคะ ที่อยู่ด้านล่างอยู่ใต้แป้นนะคะ ก็จะส่วนมากจะป้องกันในลักษณะนี้ ถัดมาค่ะ สอง การป้องกันทางด้านหน้าของผู้เล่นฝ่ายรุก โดยการป้องกันที่ผู้ป้องกันนะคะ เพื่อนที่อยู่ทางด้านหน้าระหว่างฝ่ายรุกแล้วก็ผู้ครอบครองบอลนะคะ รูปที่สองนะคะ เป็นอันนี้ ส่วนมากก็จะใช้กับลูกบอลนะคะ อยู่ประมาณด้านหน้านะคะ ถัดมาค่ะ สาม ป้องกันทางด้านข้างนะคะ ผู้ป้องกันอยู่ด้านข้างของผู้เล่นฝ่ายรุกนะคะ ยื่นแขนข้างใดข้างหนึ่งมาบังหน้าฝ่ายรุกไว้ รูปนี้เนาะ รูปที่สามนะคะ กรอบนี้นะคะ กรอบสุดท้าย บังไม่ให้ฝ่ายรุกนะคะ รับบอลได้ง่าย โดยที่ยกมือขึ้นและก็ก้าวเท้านะคะ ออกมาทางด้านหน้านะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายรุกรับบอลง่าย ส่งบอลง่ายนั่นเองนะคะ ในลักษณะของการป้องกันแบบพื้นที่นะคะ หรือแบบป้องกันแบบโซน ในลักษณะของการป้องกันโซนนะคะ ก็คือการที่จัดตัวผู้เล่น ห้า คนลงสนามนะคะ ให้ป้องกันอยู่ในเขตพื้นที่บริเวณใกล้ห่วงประตูนะคะ เพื่อสกัดกั้นฝ่ายรุกจากการเล่นเกมรุกเร็วนะคะ แล้วก็ป้องกันทีมที่มีความสามารถในการเข้าทำประตูในระยะใกล้ได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือพูดไปอีกในหนึ่งก็คือเป็นการป้องกันที่บีบบังคับให้ฝั่งตรงข้ามทำประตูจากการยิงประตูระยะไกลนั่นเองนะคะ เป็นส่วนใหญ่ ในลักษณะของการป้องกันแบบโซนนะคะ จำเป็นต้องอาศัยความความมีน้ำใจของผู้เล่นทีมเดียวกันเองหรือในห้าคนนั่นเองนะคะ โดยการเคลื่อนที่นะคะ ปิดช่องว่างในการป้องกันนะคะ ซึ่งทำการป้องกันแบบนี้ทำให้เกิดความเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น ทำให้ฝ่ายรุกทำประตูหรือเคลื่อนที่เข้าทำประตูหรือได้เข้าหรือเข้าไปเลย์อัพได้ค่อนข้างยากลำบากนะคะ พร้อมที่จะสกัดทีมที่มีความสามารถในการเลี้ยงบอลได้ง่ายนะคะ คนที่มีความสามารถใน เอ่อ ในการเลี้ยงบอลคล่องก็สามารถเลือกป้องกันลักษณะของการกันโซน ก็ถือว่าใช้ได้ดีอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ การป้องกันพื้นที่นะคะแบบโซนนะคะลักษณะของความรับผิดชอบของพื้นที่ในส่วนของนักกีฬาที่ต้องยืนนะคะถ้าเป็นนักกีฬาใหม่ที่ต้องรับผิดชอบในพื้นที่ที่กำหนดซึ่งรูปแบบในการยืนใน สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นการกำหนดแบบป้องกันแบบสอง หนึ่ง สองนะคะการป้องกันลักษณะของสอง หนึ่ง สอง เป็นการป้องกันยืนป้องกันพื้นที่ครอบคลุมที่ รักษาพื้นที่ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในห้าคนที่เป็นทีมป้องกันนะคะเป็นการป้องกันการทำประตูบริเวณพื้นที่ด้านในใกล้ห่วงประตูนะคะซึ่งผู้เล่นแต่ละคนจะต้องรับผิดชอบพื้นที่นะคะ การป้องกันแบบสอง หนึ่ง สองนะคะเราก็จะยืนสองคนนะคะบริเวณหัวกะโหลกนะคะ ยืนหนึ่งคนนะคะใต้เส้นโทษลงมา แล้วก็อีกสองคนอยู่ด้านล่าง ลักษณะป้องกันก็จะเป็นสอง หนึ่ง สองนะคะซึ่งก็จะมีพื้นที่ในการดูแลนะคะ อย่างโค้งที่เห็นในในหน้านี้ในสไลด์นะคะ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะคะที่เห็นอยู่พื้นที่ในการดูแลรักษาอันนี้ก็คือของหมายเลขหนึ่ง นะคะ ถัดมาพื้นที่การดูแลของหมายเลขสองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าวิ่งไม่ทันนะคะก็สามารถแทนที่กันได้ พื้นที่ตรงกลางที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพื้นที่เกี่ยวเนื่องที่ของเอ่อหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็คือตรงนี้ ถัดมาค่ะพื้นที่ของหมายเลขห้าในการรับผิดชอบก็คือพื้นที่ ตรงกลางตรงนี้นั่นเอง นะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านล่างนะคะที่ต้องดูแลอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้ของหมายเลขสาม นะคะและอันนี้ก็ของหมายเลขสี่นะคะ ฉะนั้นการทำงานในการป้องกันแบบโซนอย่างที่บอกค่ะต้องมีความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการป้องกันที่ค่อนข้าง ครอบคลุมพื้นที่นะคะคนที่เป็นทีมรุกสามารถ เข้าไปทำประตูค่อนข้างยากนะคะเพราะเป็นการป้องกันที่รักษาพื้นที่แบบกว้างนั่นเอง ในการป้องกันโซนแบบสอง หนึ่ง สองนะคะเมื่อมีลูกบอลอยู่ด้านข้างของพื้นที่การป้องกันผู้เล่นแต่ละคนจะต้องเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่รับผิดชอบนะคะของผู้ที่ครอบครองบอลแล้วก็พื้นที่ป้องกันแต่ลักษณะของการยืนก็ยังเป็นการยืนแบบสอง หนึ่ง สองเช่นเดิมนะคะซึ่งจากเดิมนะคะซึ่งจากเดิม จะยืนตรงนี้ถูกต้องไหมคะ เมื่อบอลนะคะจากเดิมอยู่ตรงนี้เคลื่อนที่มาตรงนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะก็จะเคลื่อนที่ไปชิดบอล หมายเลขสองก็จะตกลงมาอยู่ด้านหลังหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ก็จะเคลื่อนที่มานะคะด้านหน้าเล็กน้อย หมายเลขสามที่เคยอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะเคลื่อนที่ออกมาปิดเพราะตรงนี้จะมีทีมรุกยืนอยู่นะคะหมายเลขห้าจากที่อยู่ตรงนี้ก็เคลื่อนที่มาหนึ่งหน้าห่วงนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของการยืนก็ยังเป็นลักษณะของสองหนึ่งสองเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าในกรณีบอลที่มาทางนี้นะคะสองค่ะสองก็จะวิ่งออกมาหนึ่งมารอตรงนี้นะคะสี่ลดลงมาห้าวิ่งมาตรงนี้แล้วก็สามวิ่งมาตรงนี้นะคะลักษณะของการป้องกันก็คือจะเคลื่อนที่นะคะรักษาพื้นที่ในพื้นที่ใครพื้นที่มันแต่ก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ การป้องกันแบบสองหนึ่งสองนะคะเมื่อลูกบอลนะคะเคลื่อนที่มาอยู่ที่มุมสนามนะคะ หมายเลขสามนะคะจากที่เคยอยู่ตรงตรงนี้เขาก็จะเคลื่อนที่ออกมาสี่จากที่เคยอยู่ตรงนี้เขาจะเคลื่อนที่มาห้าจากที่อยู่ตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่มานะคะหนึ่งกับสองที่เคยอยู่ตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่ลงมา ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะคะ การป้องกันที่ดีคือการที่สื่อสารกันได้ภายในทีมถ้าวิ่งไม่ทันเราก็อาจจะต้องใช้สิทธิ์ช่วยนะคะแต่นี่คือการแทนตำแหน่งกันได้ซึ่งกันและกันนะคะ ถัดมาค่ะเป็นการป้องกันแบบหนึ่งสองสองนะคะเมื่อกี้สองหนึ่งสองเนาะอันนี้จะเป็นหนึ่งสองสองลักษณะของการยืนของหนึ่งสองสองตามชื่อเลยค่ะ หัวหนึ่งคนนะคะหัวหนึ่งคนตรงกลางสองคนข้างล่างสองคนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการป้องกันการยิงบอลในระยะไกลบริเวณหัวกะโหลกนะคะของทีมที่มีคนที่ ครอบครองบอลและยิงประตูได้แม่นนะคะ ในลักษณะของการป้องกันของทีมฝ่ายรุกใต้แป้นแล้วก็การตั้งรับแบบนี้จะเป็นผู้เล่นที่อยู่ด้านหน้าหนึ่งคนอยู่ตรงกลางสองคนคอยรับผิดชอบพื้นที่นั่นเองนะคะ ถัดมาเป็นการป้องป้องกันโซนสองหนึ่งสองเหมือนอย่างที่อธิบายไปใน สไลด์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอยู่ข้างหน้าสองคนอยู่ตรงกลางหนึ่งคนและอยู่ด้านล่างสองคนนะคะบอลเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ คนก็เคลื่อนที่ตามนะคะถ้าในกรณีแบบนี้ลูกอยู่ตรงนี้นะคะ สองขยับขึ้นมาค่ะ ห้ามาตรงนี้หนึ่งมาตรงนี้สี่มานี่สามมาตรงนี้ก็จะแทนที่กันนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันสองหนึ่งสองนั่นเองนะคะ ป้องกันแบบ สองสาม นะคะ ตามชื่อเลยค่ะ สองสาม ด้านบน สอง คนนะคะ ด้านล่าง สาม คนนะคะ คนที่ยืนอยู่ตำแหน่งตรงกลางนี่ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีรูปร่างใหญ่เคลื่อนที่ช้าหรือเซนเตอร์นั่นเองนะคะ ก็ถ้าในกรณีที่ยืนลักษณะนี้คือบอลอยู่ตรงหัว แต่ถ้าบอลนะคะเคลื่อนที่มาด้านนี้นะคะ คนนี้ออกค่ะ หนึ่งออก สามขยับนะคะ ห้าขยับมา สี่มานี่ สองมานี่ ก็ยังเป็น สองหนึ่งสอง เช่นเดิมนะคะ ถัดไปเป็น สามสอง นะคะ สามสอง หน้าสามค่ะ หลังสองนะคะ อันนี้ก็จะมีไว้ผู้เล่นศูนย์หน้า แล้วก็ผู้เล่นหลังก็คือเล่นการ์ดสองคนยิงนะคะ ยิงประตูวงนอกไม่แม่นยำนะคะ ที่ขาดประสิทธิภาพนะคะ รุกโดยใต้แป้นในการตั้งรับจะมีผู้เล่นอยู่ด้านหน้าสามคน แล้วก็ผู้เล่นอยู่ด้านหลังสองคนคอยรับผิดชอบในพื้นที่ของตนเองนะคะ เหมือนกันทุกๆลักษณะนะคะ ในการป้องกันโซน บอลเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ คนก็ขยับออกนะคะ ขยับมา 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 ขยับมานะคะ อันนี้เป็นลักษณะของการป้องกัน สามสอง นั่นเองนะคะ ถัดมาเป็นการป้องกันแบบเพรสนะคะ ในการป้องกันแบบเพรสนะคะ เป็นการป้องกันที่ประกบตัวผู้เล่นนะคะ โดยสามารถปฏิบัติการป้องกันด้วยกันอยู่สองลักษณะ ก็คือการป้องกันเพรสโดยใช้วิธีการป้องกันแบบคนต่อคนนะคะ หรือว่า man to man นั่นเองนะคะ กับการป้องกันเพรสโดยใช้วิธีการป้องกันแบบตั้งโซนนะคะ นี้เรามาดูกันค่ะนะคะ ในลักษณะของการป้องกันแบบเพรสนะคะ ที่โดยใช้วิธีการป้องกันแบบคนต่อคนหรือ man to man ก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันเพรสด้วยวิธีการป้องกันคนต่อคนเพียงอย่างเดียว กับการป้องกันป้องกันเพรสแบบดูวิธีแบบคนต่อคน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเอ่อคนที่เราป้องกันเคลื่อนที่ไปทางไหน เราเคลื่อนที่ไปพร้อมกับคนที่เป็นทีมรุกด้วยตลอดนะคะ รักษาการป้องกันรักษาคู่ของตนเองนั่นเองนะคะ ไม่ให้คู่ตนเองได้บอล ไม่ให้คู่ตนเองยิงบอล ไม่ให้คู่ตนเองเข้าทำการยิงประตูนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าจับตายนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะเป็นการป้องกันเพสด้วยวิธีแบบคนต่อคนเพียงอย่างเดียวนะคะเอ่อเป็นวิธีการที่ทำการป้องกันแบบคนต่อคนมาใช้ในเขตพื้นที่ สามในสี่ ของสนามหรือเต็มสนามของผู้เล่นฝ่ายป้องกันนะคะ แต่ละคนก็จะยืนเอ่อชิดนะคะ คู่ของตนเองหรือทีมรุกของตนเองนะคะ แล้วก็คู่เคลื่อนที่ไปทางไหนก็เคลื่อนที่ไปทางนั้นด้วยนะคะ O นะคะ ตัว O นะคะ ตัว O นี่ก็คือทีมรุกนะคะ นี่เนาะ เป็นทีมรุกนะคะ ทีมรุก ตัว X นะคะ ตัว X เป็นทีมรับนะคะ ถ้าบอลยังอยู่ที่ท้ายสนามนะคะ คนป้องกันนะคะ ทีม X ไม่ว่า O ในตำแหน่งไหนเคลื่อนที่ไปทางไหนก็ตาม X จะเคลื่อนที่ตามด้วยตลอด และลักษณะของการยืนนะคะ ก็คือถ้ายืนในตำแหน่งตรงนี้นะคะ เท้าที่นำกับมือที่นำคือมือขวาค่ะ ในตำแหน่งนี้ ในตำแหน่งของหมายเลขสามก็จะเป็นซ้ายนำแล้วมือซ้ายยกมือขวายก เพราะว่าด้วยบอลอยู่ทางนี้เตรียมปัดบอลนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คู่ตัวเองเคลื่อนที่ไปทางไหน คนป้องกันเคลื่อนที่ด้วยตลอดเวลา อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันแบบ man to man นั่นเองนะคะ ถัดไปเป็นการป้องกันเพรสแบบกดดันเต็มสนามนะคะ ถ้านะคะจากรูปภาพนะคะ จากรูปภาพ มีด้วยกันอยู่ห้าตำแหน่งนะคะ มีด้วยกันอยู่ห้าตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าบอลนะคะ หรือคู่ของเราเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะ คนป้องกันก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วย ทีนี้นะคะ ผู้ป้องกันนะคะ เคลื่อนที่มาป้องกันคนที่อยู่ใกล้บอลนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บอลอยู่ที่หมายเลขหนึ่งนะคะ ของ O นะคะ คนที่ยืนรอรับบอลก็จะมีสองนะคะ มีสาม มีสี่นะคะ สี่ มีห้า อันนี้คือทีมรุกนะคะ ทีมรุก ถัดมาค่ะ ถ้าเป็นในกรณีทีมรับนะคะ ถ้าเป็นในกรณีทีมรับ เมื่อบอลนะคะ เมื่อบอลส่งไปให้สองนะคะ เมื่อบอลจากหนึ่งส่งมาให้สองนะคะ คนป้องกันของหนึ่งก็จะวิ่งมาช่วยสองป้องกัน สามก็จะวิ่งไปช่วยป้องกันคนที่หนึ่งนะคะ สี่ที่จะป้องกันจากตรงนี้วิ่งมาช่วยกลางสนามเพื่อเตรียมตัดบอล รวมถึงรักษาพื้นที่เพื่อไม่ให้ส่งบอลกลับมาที่หมายเลขสามด้วย ห้าจากที่อยู่ตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่มาช่วย ในกรณีที่บอลจากตรงนี้ส่งมาที่สี่ ห้าสามารถวิ่งตัดได้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันแบบโซนเพสนั่นเองนะคะ การป้องกันแบบโซนเพสกดดันสามในสี่ของสนามนะคะ หรือแบบครึ่งสนามนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของการวางกับดักให้ส่งหรือให้เลี้ยงในเขตพื้นที่อันตราย แล้วเข้าทำการป้องกันสองคนนะคะ เพื่อป้องกันการคนที่อยู่ใกล้ลูกบอลนะคะ โดยทีมผู้เล่นที่อยู่ไกลสุดสองคนกับคนป้องกันหนึ่งคนนะคะ ก็จะยืนลักษณะของการยืนก็จะเป็นลักษณะนี้ สอง สอง หนึ่งนะคะ เป็นการยืนแบบรักษาพื้นที่ ก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ถ้าในในการป้องกันในสถานการณ์พิเศษนะคะ การแข่งขันบาสเกตบอลเมื่อฝ่ายรุกใช้วิธีการโต้กลับอย่างเร็วนะคะ ทำให้ผู้เล่นฝ่ายรุกอาจมีจำนวนมากกว่าฝ่ายป้องกันได้แก่ฝ่ายรุกมีสองคนขณะป้องกันมีเพียงหนึ่งคนนะคะ หรือฝ่ายรุกสามคนคนป้องกันสองคนนะคะ หรือการ หรือในการแข่งขันฝ่ายรุกอาจจะมีผู้เล่นที่มีความสามารถสูงกว่าก็เป็นไปได้ ทั้งทางด้านการควบคุมเกมหรือความสามารถในการทำประตู ในในของจำนวนผู้เล่นใน หนึ่งถึงสอง คนผู้ฝึกสอนจะใช้การป้องกันแบบทั่วไปไม่ได้ จำเป็นที่ต้องใช้การป้องกันในสถานการณ์พิเศษ ซึ่งการป้องกันในสถานการณ์พิเศษก็สามารถที่จะสรุปได้ดังนี้ ก็จะเป็นการป้องกันแบบ ป้องกันหนึ่งคนป้องกันฝ่ายรุกสองคนนะคะ การป้องกันแบบสองป้องกันสามนะคะ รุกสามป้องกันสองหรือเป็นการป้องกันแบบผสมผสานนะคะ แล้วก็การป้องกันแบบคนต่อคนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ การป้องกันแบบหนึ่งนะคะ ป้องกันหนึ่งฝ่ายรุกสองนะคะ ก็จะอย่างรูปภาพที่เห็น อันนี้เราต้องยืนตรงกลางเพื่อเตรียมคอยดูทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าบอลลดต่ำลงมา ถ้าเลี้ยงบอลมา คนป้องกันก็ต้องลดลงมา มีโอกาสที่ อีกคนนึงจะวิ่งตัดลงด้านล่างก็ได้ หรือวิ่งขึ้นตรงกลางขอบอลก็ได้ ถ้าเขาส่งบอลมา คนป้องกันก็ต้องวิ่งขึ้นไป นะคะ แล้วก็ต้องคอยรักษาพื้นที่ด้วยว่า อีกคนที่ไม่มีบอลจะเข้าทำการเลย์อัพหรือเปล่านะคะ ถัดมาเป็นการป้องกันฝ่ายสองสามบุกสามนะคะ ป้องกันสอง จากรูปภาพที่เห็นในกรณีแบบนี้นะคะ ลูกบอลอยู่ทางด้านข้างนะคะ เราก็ต้องทำการเคลื่อนที่นะคะ แต่ต้องรักษาพื้นที่ทางด้านหลังด้วยนะคะ ถ้าบอลนะคะ ถ้าบอลกลับมาตรงกลางนะคะ คนนี้ก็วิ่งกลับไปตรงกลาง อีกคนก็คอยดูพื้นที่ หรือถ้าบอลมาฝั่งนี้นะคะ คนนี้วิ่งออกไป คนนี้ลดลงมา เป็นการแทนตำแหน่งกันก็ได้นะคะ อย่างลูกนี้ ลูกที่สองนะคะ คนนี้อยู่หน้า คนนี้อยู่หลัง บอลออกมา คนนี้อาจจะออกก็ได้ แล้วคนนี้ก็มาขยับขึ้นมา ถ้าบอล overhead จากตรงนี้ข้ามมา คนนี้วิ่งออกค่ะ คนนี้มาแทนตำแหน่ง อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันในลักษณะของบุกสามป้องกันสองนะคะ การป้องกันแบบผสมผสานนะคะ เป็นการป้องกันระหว่างการป้องกันแบบคนต่อคนแล้วก็แบบตั้งโซนนะคะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมีผู้เล่นที่มีความสามารถในการควบคุมเกมหรือความสามารถในการทำคะแนนได้ดี ฝ่ายป้องกันจำเป็นต้องจัดผู้เล่นไปทำการป้องกันแบบคนต่อคนนะคะ ส่วนผู้เล่นที่เหลือให้ทำการป้องกันในเขตพื้นที่ใต้ห่วงประตูนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในสถานการณ์ตอนนั้นนะคะ เราจะ manage หรือบริหารจัดการอย่างไรนั่นเอง ถัดไปค่ะ การป้องกันแบบคนต่อคนนะคะ ในลักษณะของการป้องกันแบบคนต่อคนหนึ่งคู่นะคะ ให้ผู้เล่นทำการป้องกันนะคะ ผู้เล่นฝ่ายบุกนะคะ แบบคนเดียวนะคะ ป้องกันเพียงคนเดียว ส่วนอีกสี่คนต้องการยืนในลักษณะของการรักษาพื้นที่บริเวณใต้ห่วงประตู ง่ายๆ ถ้าใครที่มีบอลนะคะ ใครที่มีบอล หรือต้องการจับตายผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างรูปแรก อันนี้จับตายที่ โอ สี่ นะคะ ผู้เล่นที่เหลือต้องรักษาพื้นที่ ซึ่งเจ้า โอ สี่ เนี่ยอาจจะเป็นคนพิเศษของทีมฝ่ายรุก มีความแม่นยำ มีความเร็ว โค้ชอาจจะสั่งในสถานการณ์การป้องกันในสถานการณ์พิเศษ ป้องกันตายหนึ่งคนที่เหลือต้องการป้องกันโซน จะอยู่ในลักษณะนี้ก็ได้ และหรือรูปที่สอง ถ้าบอลมันมีการเคลื่อนที่นะคะ คนนี้จับตายที่เหลือป้องกันโซนนะคะ ก็ยืนรักษาพื้นที่เช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นการป้องกันแบบคนต่อคนหนึ่งคู่นะคะ ส่วนอีกสี่คนที่เหลือเป็นการป้องกันแบบโซนคือรักษาพื้นที่นั่นเองนะคะ